สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ชมช็อตปฏิกิริยามาซาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมนัดแรก BG ปทุมคว้าชัยชนะนัดแรกทันทีนะครับ สุดยอดครับพี่น้องเอ่ย มาซาอิชิอินะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกก็หึ่มไทยลีก พา BG ปทุมพลิกแซงเชือดชนะ ชลบุรี FC คารังฉลามชลไปอย่างสุดระทึก2-1 สนามแตก โดยปฏิกิริยาของอิชิอิอดีตกุนซือทีมไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้มหลังพา BG ปทุมประเดิมนัดแรกคว้าชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จในทันทีนะครับ สุดโหดนะครับวิ่งดีใจโอ้โห สุดๆก็ต้องบอกว่าเหมือนแกปลดปล่อยนะฮะก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับอิชิอิแล้วที่สำคัญนะครับวันนี้สนาม ชลบุรีสเตเดียมนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับสนามแทบแตกกันเลยทีเดียว ได้เห็นอิชิอิ แบบนี้แล้วก็ดีใจขึ้นมาหน่อยนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของมาซาอิชิอินะครับมีคิวนำ BG ปทุมประเดิมนัดแรกบนเวทีเอเชีย รับการมาเยือนของคายา FC ยอดทีมแกร่งจากฟิลิปปินส์ในการแข่งขัน AFC Champions League 2 วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับก็พิสูจน์ฝีมืออีกนะครับดีใจด้วย มาซาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหลังประเดิมนัดแรกพา BG ปทุมบุกคว้าชัย ชื่ออิชิอิดังกระหึ่มสนามชล มาซาอิชิอินะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยได้เปิดใจหลังจบเกมประเดิมนัดแรกพา BG ปทุมบุกคว้าชัยชื่อของอิชิอิดังกระหึ่มสนามชลสนามแทบแตก คนหลงหลังจากมาซาอิชิอินะครับ อดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกกระหึ่มไทยลีกพา BG ปทุมยูไนเต็ดพลิกแซงเชือดชลบุรี FC คารังฉลามชลไปอย่างสุดระทึก 2-1 ล่าสุดมาซาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหลังพา BG ปทุมประเดิมคว้าชัยนัดแรกเหนือชลบุรี FC โดยระบุว่า ขอบคุณแฟนบอลชลบุรีที่คอยเรียกชื่อหรือคอยส่งเสียงเชียร์ผม แม้จะจบจากทีมชาติก็ตามขอบคุณที่ support ผมขอบคุณที่แฟนบอล BG ปทุมทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์ทีมเยือนวันนี้ ทุกครั้งเป็นแรงผลักดันให้นักเตะในการมาแข่งทีมเยือนครับ หลังจากนี้ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวแฟน BG ปทุมทุกคนด้วยนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของมาซาอิชิมีคิวนำ BG ปทุมประเดิมนัดแรกเวทีเอเชีย รับการมาเยือนของคายา FC ยอดทีมแกร่งจากฟิลิปปินส์ในการแข่งขัน AFC Champions League 2 วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะอิชิอิ เราไปดูทางฝั่งโค้ชเฮงกันหน่อยนะครับ โค้ชเฮงยกคำพูดของคุณเนวินหลังพ่ายคาบ้านต่อบีจีปทุม ต่อมาชนะอิชิอิ คนหลงหลังจากที่มาชนะอิชิอินะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกไทยลีกอย่างกระหึ่มพาบีจีบุกพลิกแซงเชือดชลบุรีคารังสลามชนชลบุรีไปอย่างสุดทึก 2-1 โดยโค้ชเฮงวิทยาราหกุลปรมาจารย์ลูกหนังของเมืองไทยเปิดใจหลังพ่ายบีจีปทุมภายใต้การนำทัพของ มาซาอิชิขาบ้าน พูดถึงสถานการณ์การสรรหาโค้ชคนใหม่ของทีมพร้อมเปรียบเทียบทีมในปัจจุบันและส่งสัญญาณถึงความท้าทายที่รอโค้ชคนต่อไปโดยระบุว่า ถ้าใครมาผมรู้สึกสงสารเขามากเลยนะ ก่อนจะยกคำพูดของนายเนวินชิดชอบประธานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่ามันต้องนึกถึงคำพูดของคุณเนวิน เซินเจิ้นแต่เราพยายามพัฒนาให้เหมือนเซินเจิ้น มีการพัฒนาที่ดี มันก็เป็นงานของโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามาพัฒนาสินค้าเซินเจิ้นให้มีคุณภาพซึ่งเป็นงานที่ท้าทายของโค้ชผมอยากเห็นคนที่รู้วัฒนธรรมของชลบุรีรู้ว่าต้องแก้ไขตรงไหนก่อน โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพผู้เล่น สำหรับโปรแกรมต่อไปของมาซาอิชินะครับมีคิวนำบีจีปทุมประเดิมนัดแรกบนเวทีเอเชียรับการมาเยือนของคายะ FC ทีมแกร่งจากฟิลิปปินส์ในการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีก 2 วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับ โค้ชเฮงต้องใช้คำว่าเซินเจิ้นกันเลยทีเดียว ด่วนอเล็กซานเดอร์กามาทุบสถิติครั้งแรกสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอเล็กซานเดอร์กามานะครับเฮดโค้ชจากบราซิลของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC พาทีมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสร หลังเก็บคลีนชีทได้ 5 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมคว้าชัยชนะรวดทั้ง 5 นัด ผลงานสุดยอดของการท่าเรือ FC นะฮะฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของกามาได้แก่ชนะปลังการ FC 8-0 ชนะนครราชสีมามาด้า FC 2-0 ชนะเมืองทอง 1-0 ชนะบุรพายูไนเต็ด 4-0 ในศึกช้างเอฟเอคัพชนะลำพูนวอริเออร์ 2-0 จากผลงานดังกล่าวนะครับทำให้การท่าเรือ FC กลายเป็นทีมที่มีแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในไทยลีกเวลานี้พร้อมส่งสัญญาณชัดเจนว่ากำลังเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว ในฤดูกาลนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับโหดสุดๆสำหรับท่าเรือนะฮะ เราปิดท้ายกันที่ชนาธิปโพสต์ทึ่งสันติพัฒน์จันง่อม บูบีจีปทุมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ชนาธิปสงกระสินนะครับแนวรุกกัปตันทีมบีจีปทุมยูไนเต็ด ที่ นั่งชมเกมอยู่ข้างสนามนะครับ พอติดโทษแบน ในแมตช์ที่เดอะรับบิทบุกเฉือนเอาชนะชลบุรี FC ไป 2-1 ได้ใช้โอกาสนี้โพสต์แซวอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างสันติภาพจันง่อมแบบขำๆชนาธิปโพสต์ข้อความว่าไม่เคยเห็นสันติเก้งวิ่งเป็นบ้าขนาดนี้มาก่อนเลยอะ ในเกมดังกล่าวเจ้าเก้งสันติภาพจันง่อมนะครับ ลงสนามครบ 90 นาทีทุ่มเทสุดตัวทั้งเกมรับและเกมรุกวิ่งไม่หยุดจนได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลเป็นอย่างมาก <laughs> ก็ต้องบอกว่าแซวกันขำๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ
Crack it.